สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเสียบไก่แบบมืออาชีพนะฮะ ไก่ที่เสียบวันนี้จะถุงละ2 โล เราก็ตัดมาเลยฮะ เป็นอกไก่ติดหนังนะครับ ผ่าครึ่งมาเรียบร้อย หมักแล้วเรียบร้อยถ้าใครสนใจ ผงหมักติดต่อได้เลยครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง เดี๋ยวทิ้งไลน์ไว้ข้างล่าง ถ้าใครจะเสียบเยอะกว่านี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง ทั้งหมด4 โล ไก่4 โลต่อมันไก่2 ขีด อันดับแรกนะครับ เรามาแยกก่อน อันไหนที่ดูว่าชิ้นเล็กๆแยกไว้ เราจะเสียบไว้ข้างล่างนะครับ อันไหนชิ้นใหญ่แยกไว้ เราจะเสียบไว้ปิดข้างบน อันนี้ชิ้นเล็กแยกไว้ก่อน ชิ้นใหญ่แยกไว้ ชิ้นไม่สวยชิ้นเล็กอะไรเงี้ยแยกไว้ด้วยกันนะครับ เราก็เอาชิ้นเล็กก่อนนะครับ ชิ้นเล็กเสียบลงไปเลยครับ ปึ๊บ เสียบต่อไปเลยฮะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดแต่งนะครับ จับหนังให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เสียบหนังไว้ด้วย เสียบให้พยายามให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ให้มันพยายามให้มัน อยู่ใน เหล็กข้างล่างนะครับ เสียบไปเลย อันไหนไม่เท่ากันก็จับดู ลองจับดูนะครับ ปึ๊บเราเสียบแต่ว่าเราเสียบอันที่เราแยกไว้เรียบร้อยอันนี้มันเล็กๆนะครับ เสียบเสร็จแล้วเรามาตัดแต่ง ข้างล่างนะครับตัดให้มันอยู่ในขอบเหล็กนะครับ ถ้าเกินขอบเหล็กออกมามันจะเฉือนยากนะครับ ตัดเลยครับ ตัดให้อยู่ในขอบเหล็กนะครับ เอากรรไกรตัดอาหารตัดนะครับตัดง่ายหน่อย ตัดไปเลย อันนี้เดี๋ยวผู้เศษเดี๋ยวเราเอามาใส่ข้างบนอีกทีหนึ่ง ถ้าเสียบเยอะก็ทำเหมือนกันครับ ทำแบบนี้เหมือนกันเลยฮะ นี่ครับ พวกด้านแลบออกมานะครับตัดไปเลย ตัดให้มันเป็นแนวเดียวกันนะครับ แลบๆใช่ไหมตัดเลยฮะ ผงหมักที่ใช้อยู่ ราคามัน แล้วแต่นะครับแต่ว่า ถุงหนึ่งจะหมักได้10 โลนะครับ ผงหมัก150 บาท แล้วแต่ช่วงนะครับ ตัดแต่งไปเลย ตัดแต่งพอเราเฉือนเราจะเฉือนง่าย ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะเลอะ เละไม่สวยนะครับ อันนี้ที่เราตัดออกมาเป็นเศษใช่ไหมเราดูว่าไหนชิ้นใหญ่เสียบ ชิ้นเล็กนะครับวางโปะเลยฮะแต่ไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวมันจะนูน ไอ้มันที่เราเอามาเมื่อกี้ก็ กลางๆนะครับเสียบปิดไปเลย มันเพิ่มความนุ่ม แล้วเราก็มาดูตรงนี้ดูชิ้นไหนเราจะโปะปิด เอาชิ้นนี้แล้วกัน ชิ้นใหญ่ที่เราแยกไว้ตอนแรกนะครับ เราก็ดึงหนังมาอยู่ตรงกลาง เสียบหนังไปด้วย ชึบ แล้วก็ตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งชิ้นใหญ่ ให้มันเท่ากันนะครับ นี้สอนเพื่อนๆเผื่อบางเพื่อนๆบางคนไม่รู้นะครับ ชิ้นนี้ชั้นนี้เราได้แล้ว ชั้นต่อไปโปะเหมือนเดิมครับ ใส่ไปเลย ปึ๊บ มันไก่เหมือนเดิม มันไก่อันนี้เราต้องกะดีๆนะครับ แยกไว้ตอนปิดหัวด้วยนะครับ ใส่ไปเลย ตัดแต่งเหมือนเดิมครับ นี้พอเราไปย่างขึ้นย่างมันจะสวยมาก ดีกว่าเราไม่ตัดแต่ง พยายามเสียบกลางๆ ไอ้พวกเรื่องความสวยมันอยู่ที่บางทีเราได้ไก่มาแบบไหนด้วยนะครับ บางทีมันขาดเยอะอะไรเงี้ยฮะ ถ้ามันขาดเยอะอาจจะเสียบยากนิดนึงครับ อันนี้ผมเสียบไก่4 โล เสียบเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ ชึบ นี่ครับ เราพยายามตัดให้มันอยู่ในขอบสแตนเลสนะครับ ขอบล่าง พยายามตัดให้มันอยู่ในขอบนี้ แต่งไป แต่งไป แต่งทุกชั้นนะครับ สวยไม่สวยอยู่ที่ไก่เราได้มาว่า เอ้ย มันขาดไหม ถ้ามันเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กสวย มันก็จะเสียบออกมาสวยนะครับ อันนี้ของผมเหลือน้อยแล้ว ผมก็จะใส่ไปนิดนึง เพราะเดี๋ยวเอาไปปิดข้างบนนิดนึงนะ เสียบไปเลย ชั้นสุดท้าย โอเค เอามาโปะข้างบนเลยครับที่เหลือ ถ้ามันเหลือเยอะกว่านี้ เหลือเยอะกว่า มันไม่พอดีก็เอามายัดใส่ไว้ข้างๆนะครับ แล้วเราก็ดูไอ้พวกหนังพวกนี้ที่มันแลบๆออกมาเนี่ยครับ ยัดเข้าไปข้างใน เดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ ยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไปหนัง แลบออกมายัดเข้าไป ปึ๊บ มาลูบ ลูบมันจะมีเศษตกลงมา อันนี้ไม่สวย เราตัดแต่งหน่อย อะไรพองๆออกมาเราตัดแต่งหน่อย ปึ๊บเอามาโปะข้างบนเลย ในนี้หนังเหลือน้อยไปนิดนึงนะมันเหลือน้อยไปนิดนึง แปะไป คุมไว้ อันนี้เป็นอันเสร็จนะครับเรียบร้อย ไก่4 โลนะครับอันนี้ เดี๋ยวเรามาแรปกัน ขอล้างมือแป๊บหนึ่ง มาแล้วครับ ท่านเพื่อนเสียบเยอะใช่ไหมครับเป็น10 โลก็ ฐานก็เท่านี้แหละครับแต่เราก็เสียบบานออก นี่เลย ดึงขึ้นมาปิดข้างบน ดึงปึ๊บปิดข้างล่าง หมุนนะครับหมุน2 รอบนะครับปึ๊บ ให้ตัวที่มันยังไม่โดนแรปหันเข้ามาหาเรา ปึ๊บดึง ปิดข้างล่างอีกทีหนึ่ง แล้วก็ดึงนะฮะ ปิดข้างบน อันนี้ก็ ม้วนเลยครับ เก็บไว้สำหรับไปขายนะครับ แรปไว้ถนอมอาหารไปขาย ปึ๊บ พันข้างบนครับ พันกดกดหน่อย ดึง พันชิดเหล็กนะครับดึงชิดเหล็กเลยก็ดึงลงมา พันม้วนม้วน โอเคพอเรียบร้อยปึ๊บ อันนี้เป็นอันเสร็จในการเตรียมไก่ไปขายนะครับผมขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับ